เลิกงานแล้วเก็บของกลับบ้านดีกว่า ฝนตกงั้นนั่งทำงานต่อก็ได้วะ หยุดแล้วงั้นก็กลับบ้าน นี่แหละครับชีวิตมนุษย์ออฟฟิศช่วงหน้าฝนทำงานทั้งวันแดดจ้าพอจะกลับบ้านฝนก็ซ่าซะงั้นอ่ะซึ่งไอ้การที่ฝนมันตกเนี่ยมันก็ทำให้น้ำท่วมเพราะระบบระบายน้ำบ้านเรามันไม่ดีซึ่งก็เกิดจากผังเมืองที่ไม่ได้ถูกวางแผนล่วงหน้าพอน้ำท่วมเนี่ยรถมันก็ติดมีรถส่วนตัวเนี่ยก็ไม่รอดแต่ถ้าไม่มีเนี่ยผมว่าหนักกว่าเยอะเพราะกว่าจะฝ่าดงกับระเบิดบนทางเท้าไปจนถึงป้ายรถเมล์ได้เนี่ยก็ต้องยืนรอรถมาอย่างไม่มีความหวังเท่าไหร่พอได้ขึ้นไปก็ต้องเบียดเสียดกับคนจำนวนมากหรือถ้าโชคร้ายมากๆเนี่ยเจอน้ำท่วมรถเมล์ก็ไปต่อไม่ได้จนคุณต้องลงมาจากรถอย่างเจ็บใจและหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย up story พร้อมแคปชั่นว่ากรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงเดิน นั่นแหละครับแต่ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องไปต่อเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามนุษย์ออฟฟิศแบบพวกเราเนี่ยจะเอาตัวรอดจากฝนที่ชอบตกหลังเลิกงานได้ยังไงบ้างวิธีแรกเนี่ยที่ผมนึกออกเลยเนาะอาจจะเหมาะกับคนที่ไม่ว่ายังไงเลิกงานปุ๊บก็ต้องพุ่งกลับบ้านทันทีการพกร่มหรือว่าอุปกรณ์กันฝนเนี่ยก็คือวิธีที่ basic ที่สุดที่คุณจะทำได้ เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าฝนตกคุณก็ต้องมีบางอย่างเอาไว้กันฝนตอนเดินไปขนส่งสาธารณะจริงไหมแน่นอนว่ามันก็ดูเป็นวิธีธรรมดาที่ไม่รู้จะแนะนำทำไมแต่ผมก็ไปคิดมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่คุณสามารถทำให้มันสนุกขึ้นได้ด้วยกันลองไปหาของแปลกๆมาใช้ดูบ้าง ผมจะทดลองหาจากแอปส้มให้ดูนะว่ามันหาง่ายแค่ไหนผมจะลอง search คำว่าร่มเท่ๆในแอปส้มให้ดูร่มเท่ๆอุ้ยเท่จริงด้วยว่ะอุ้ยเท่จริงชอบชอบชอบกดกดกดนี่ไหนลองเป็นเสื้อกันฝนดูบ้างเอาแบบสีมงคลเลยก็ดีนะเฮ้ยจริงด้วยถ้าต้องลุยน้ำมันก็ต้องมีรองเท้าบูทด้วยดิลอง search รองเท้าบูท เฮ้ย work ว่ะสนุกว่ะไหนลองแบบ advance ขึ้นดีไหมหุ่นยนต์กางร่มอัตโนมัติ ไม่มีไหนลองสายมูยันกันฝนหลวงพ่อแห้งวัดท่าแล้งไม่เจอว่ะหรือว่าลองไปเวฮีโร่พลังควบคุมฝนแบบจีนเกร ก็ไม่มีสงสัยจะยากไปเฮ้ยหรือว่าลองไปสายดราม่าดูดีนะซึ้งๆเลยคนที่กางร่มให้และสัญญาว่าจะไม่จากคุณไปไหนไม่ว่าปลายทาง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรนะพี่
ผมว่าตรงนี้มันเล่นเยอะไปว่ะ
โทษครับพี่
พอก่อนไหม
ขอโทษทีมันติดลมไปหน่อย
เออเออต่อเถอะ
ต่อเมื่อกี้คือเป็นวิธีที่สำหรับคนที่แบบรีบร้อนอยากจะกลับบ้านอยากจะลุยฝนเนาะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้รีบร้อนจะฝ่าฝนอะไรเนี่ยการเลือกที่จะหากิจกรรมฆ่าเวลาที่ออฟฟิศเพื่อรอให้ฝนหยุดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดบาปอะไรจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่คุณจะได้อยู่ที่ออฟฟิศต่อเพื่อสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆหลังเลิกงาน ลองนึกภาพช่วงเวลาดีๆที่คุณและเพื่อนๆเนี่ยจะได้อยู่เมาท์มอยด้วยกันที่ออฟฟิศโดยที่ไม่ได้มีเรื่องงานมาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ต่างๆหรือว่าบรรยากาศในออฟฟิศเนี่ยมันก็คงจะดีไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหม คุณและเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมาสุมหัวกันแล้วก็ลองหาร้านอาหารดีๆสักร้านอาจจะเป็นร้านที่เคยคุยกันไว้ว่าอยากลองกินดูสักครั้งนึงเพื่อจะสั่งมันมากินก่อนที่จะพบว่าฝนมันตกอยู่แล้วไรเดอร์เนี่ยไม่สามารถมาส่งได้ หรือคุณอาจจะล้มเลิกไม่กินแล้วก็ได้ มาตั้งวงล้อมเต้น TikTok เพลงโฮไมโอร้องกัน ก่อนที่จะพบว่าเจ้านายคุณเนี่ยก็ยังนั่งติดฝนอยู่ในห้องเหมือนกัน แถมประตูเปิดเอาไว้ด้วย แล้วพอคุณมองไปก็พบว่าเจ้านายคุณน่าจะมองอยู่แหละ หรือคุณอาจจะลองหยิบบอร์ดเกม Werewolf รอวันหอนมากางเล่น ก่อนที่จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่จริงจังเกินเหตุจนคุณไม่พอใจแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน จนสุดท้ายคุณก็ต้องคว้าร่มฝ่าฝนออกไปเพื่อที่จะกลับบ้านอยู่ดี นี่สินะความน่ากลัวของฝนที่ชอบตกหลังเลิกงาน แต่ก็นะจากวิธีที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบย้อนคิดเหมือนกันว่าเราเนี่ยอาจจะกำลังแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุอยู่หรือเปล่า เรามัวแต่คิดว่าถ้าฝนตกเราจะทำยังไง เราจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าถ้าฝนมันชอบตกหลังเลิกงานจริงๆเนี่ยทำไมเราต้องอยู่รอให้มันตกล่ะ เราก็แค่จะต้องเลิกงานก่อนเวลาเลิกงานให้ได้ เพื่อกลับไปถึงบ้านก่อนฝนที่มันชอบตกหลังเลิกงาน มันอาจจะฟังดูยาก แต่คุณก็แค่ต้องลองบอกเรื่องนี้กับหัวหน้าคุณตรงๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนนะ หัวหน้าครับ ผมขอเลิกงานตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวฝนมัน
เพอเจอร์กลับไปนั่งทำงานเดี๋ยวนี้
ได้ครับ จริงๆ ถ้ามันเป็นวันอื่นมันก็อาจจะได้นะ ปกติหัวหน้าแกก็ใจดีแหละ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เอ๊ะ หรือว่ามันต้องแบบนี้วะ หัวหน้าครับ ผมขอลาออก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นแปลว่าตอนนี้ผมอยู่ในสถานะของคนที่ไม่มีงานทำครับ และนั่นก็แปลว่าหลังจากนี้ฝนมันก็จะไม่ตกหลังเลิกงาน เพราะว่าผมไม่ได้มีงานทำ และนั่นอาจจะแปลว่าผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะฝนที่ชอบตกหลังเลิกงานได้แล้ว หัวหน้าครับ ที่ลาออกเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะ หยอกๆนะ หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ขายหัวเราะด้วยนะครับ ติดต่อโฆษณาที่ gagservice@baleugroup.com